สวัสดีจ้า ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะเนาะ มื้อนี้ได้มาผิงแดดครับพี่น้องเพื่อนๆค่ะ
โอ้ยมันสะท้อนแสงมันก็มืดตัว
ไม่มืดไม่มืดหรอกเฮ้ย
ไปเอาตั้งพุ่น บอกว่าเสียเนาะ
ไว้คอยดู
มันดำมันหนาดำเห็นบ่มันมืดพุ่นเอาไปตั้งอยู่ห้องแม
บ่คอยดูของฉัน
แสงมันสะท้อน
ไม่ใช่ฉันทำมันนั้นมาแล้ว
บ่ใส่แว่น
หนาวค่ะเพื่อนๆหนาวหนาวหนาวบ่หนาวบ่ หนาวบ่เธอ
หนาวจ้า หนาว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 
<laughs> หนาวค่ะค่ะพี่น้อง
ผู้เฒ่าหนาว
อยู่อุดรค่ะอุดรธานีแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ
ผู้เฒ่าหนาวแล้ว
อันนี้แม่ต้อยบ้านสวนนะคะ ฝากช่องแม่ต้อยบ้านสวนน้ำเด้อค่ะฝากแค่
สวัสดีจ้าฝากในเด้อจ้า
ฝากช่องมาค่ะช่องใหม่
ฝากช่องแม่ต้อยบ้านสวนด้วยเด้
พี่กับน้องค่ะเพื่อนๆจ้ะ
อ
พี่สาวนี่ค่ะพี่สาวนี่น้องสาวค่ะ
มือใหม่หัดเล่นจ้า
มือใหม่ค่ะเจียดช่อง YouTube แม่ติ๋มกับพานนี่แหละค่ะแม่ติ๋มผ่านการสร้างรายได้แล้วนะคะเพื่อนๆแม่ติ๋มมาบอกข่าวทุกคน
แม่ต้อยบ้านสวนนะคะ
อันนี้แม่ต้อยบ้านสวนค่ะ
ฝากติดตามด้วยเด้
อันนี้แม่ติ๋มนะคะ
อ
แม่ติ๋ม
คนอุดรจ้า
บอกเลย
คนอุดร คนอุดรสาวอุดรเนาะ ผู้เฒ่าอุดร
วันนี้มาฝากช่องแม่ต้อยบ้านสวนนะคะครับว่าผิงแดดครับ วันนี้วันที่18ใช่ไหมอากาศหนาวค่ะค่ะเพื่อนๆ
หนาวทั้งเย็นทั้งลม
มันเป็นร่มค่ะร่มเห็นไหมคะพี่น้องเพื่อนๆเห็นไหมคะใบไม้กิ่งดิกๆคือร่มแห้ง จนได้ผิงแดดค่ะกินข้าว ยุก
พิงแดด
แดดนี่ค่ะมันนั่งกินข้าวยุกอันกลางแดดเลยมันก็อุ่นเนาะค่ะเนาะหนาวหลาย อากาศหนาวคักมื้อนี้ จิบกาแฟนะคะ จิบกาแฟร้อนๆค่ะบรรยากาศดีค่ะกับบ้านสวนนะคะ โอ้ยแต่ว่าลมคักลมเนี่ยพุ่น ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนกับพานนะคะ ฝากพี่น้องทุกคนได้เด้อค่ะเด้อกดติดตามให้ได้จ้า แม่ติ๋มบ้านสวนนะคะฝากกดติดตามด้วยเด้อฝากเพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งชมคลิปนี้ สนับสนุนแม่ติ๋มด้วยเด้อค่ะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติของบ้านสวนเนาะเนาะ บ้านสวนแม่ติ๋มกับปลูกทุกอย่างค่ะ เป็นสวนยางนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ได้โอกาสได้มานั่งคุยกันจักหน่อยก่อนนั่งผิงแดดก่อนเด้อจ้ะ กินกาแฟ แก้วเล็กๆน่ารักน่ารัก กาแฟแซ่บกาแฟบำรุงร่างกายนะคะ จักหน่อยก็เดี๋ยวจี้เขา ก็จี้ท่าไข่เนาะค่ะเนาะ จี้เขาจี้ทาไข่ สดชื่นอยู่ค่ะถึงสิหนาว แต่ก็แบบ หนาวแบบ บรรยากาศมันดีเนาะค่ะเนาะอากาศดีคือบ่มีมลภาวะเป็นพิษบ่มีภาวะที่เป็นพิษบ่มีเสียงรบกวนบ่มีเสียงเครื่องจักรยนต์บ่มีเครื่องหยังค่ะ แต่ธรรมชาติเนาะค่ะธรรมชาติของบ้านสวน อากาศเย็นสบาย กาแฟนะคะ จิบกาแฟนะคะร้อนๆนะคะแม่ติ๋มก็คอยกินนะคะมันร้อน <laughs> เดี๋ยวมันจะลวกปาก <laughs> แล้วสักหน่อยแม่ติ๋มพาเดินย่างเลาะเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศสดชื่นนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋มพาย่างเลาะชมนะคะบรรยากาศสดชื่นเย็นสบายสบายตามที่บ้านสวนนะคะพี่น้อง บ้านสวนแม่ติ๋มก็คือปลูกยางนะคะ กรีดยางด้วยนะคะ มื้อนี้แม่ติ๋มพักยางค่ะ พักยางก็เลยมีวันพักผ่อนนะคะมีวันพักผ่อนนำ ลมค่ะอุ้ยค่ะเบิ่งดูค่ะ ใบยางปลิวโบกสวัย บรรยากาศสดชื่นนะคะ ยางก็ออกดีค่ะเพื่อนๆ ยางก็ออกดี ต้นละ2 โปก็มีค่ะ ไปไปนู่นนู่นไปไป ชมบรรยากาศที่หน้าบ้านนะคะ อากาศดีนะคะอากาศดีมากเลยที่บ้านสวนอย่าไปเล่นน้ำนะไปกลับไปรถใหญ่มาแล้วอู้รถมากลัวกลัว วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  วิ่งเร็วเร็วกลัว ตอนนี้ก็มีรถขยะมาเก็บนะคะบ้านแม่ติ๋มก็มีรถมาเก็บขยะเด้จ้า ก็มีพนักงานเก็บขยะนะคะ เก็บขยะให้ด้วยนะคะ เป็นบ้านที่บ้านน้อยๆแต่ คุณภาพดีนะคะ เห็นไหมคะเก็บขยะ พนักงานเก็บขยะ อันนี้ก็มาเก็บใบไฟนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เก็บขยะให้เรียบร้อยค่ะสบายด้วยนะคะ นี่ก็คือบ้านที่ น้อยๆแต่ก็มี อบตนะคะ มาทำเก็บขยะมูลฝอยน้ำบ้านนะคะ บ้านแม่ติ๋มก็ปลูก พืชผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆ ปลูกหอมป้อมค่ะ หอมป้อม หอมป้อมนะคะผักกาดหินนะคะ ผักกาดหิน นะคะหอมป้อมพอได้กินได้ใช้ค่ะบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะเฮาอยากเฮาก็บ่ต้องได้ไปหาซื้อนะคะผักอีตู่กำลังงามค่ะ แต่ว่า ก็ย้อนไปปลูกปะมาลูกมามา ย้อนไปปลูกปะลูกมามา ย้อนไปปลูกหม่องใหม่ละค่ะ นี่คือ ต้นมะนาวนะคะ แต่ก่อนลูกดกมากนะคะสักหน่อยก็จะเกิดขึ้นอีก บรรยากาศบ้านสวนนะคะ เย็นสบายสดชื่น ถึงจะหนาวแต่ก็หนาวแบบเย็นสบายอากาศดีนะคะ
หา
ก็มีคนนั่งผิงแดดอยู่เหมือนเดิมค่ะ
หา หาว่าซั่น
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ มาเก็บขยะลูก
เช็คของอะไรทำอะไรอ่ะเช็คของ
มาเก็บขยะ
อืม
ทำไป
ถามเป็นแต่เนาะ
ทำ
มาเก็บขยะ
ทำไม มาเก็บขยะ เห็นไหม เขามีเพิร์ดน้อง ทิ้งขยะด้วย บรรยากาศเย็นสบายตอนนี้นะคะ ถึงจะหนาวก็หนาวแบบเย็นสบาย
10 โมง
สดชื่นนะคะ
ถอยถอยเลย ถอยเลย
นี่คือบรรยากาศบ้านสวนนะคะ
หาไป
ถอยเลยถอยเลย
ถอยเลยถอยเลย ฮะ
แม่ติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศตอนเช้านะคะ มาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นมื้อพักยางก็เลยมีโอกาส ได้มา พาเพื่อนๆพี่น้องมา ชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ ปลูกพืชผักสวนครัว นี่ก็คือต้นยาง
บายบา ย บายบาย
ปลูกยางนะคะ ยางก็ลงโปแล้วค่ะเพื่อนๆอยู่ใกล้บ้านนะคะอยู่ติดบ้านเลยเนาะค่ะเนาะนี่คือต้นยาง
ไม่
ต้นยางแม่ติ๋มจะอยู่ติดบ้านเลย จะอยู่ติดบ้านเลยนะคะ
ชม นั่งลง
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ติ๋มก็คือ พามาเลาะมาชมนะคะแม่ติ๋มพาเลาะ นี่ปลูกผักอีตูนะคะเอาหย่อนมากนะคะปลูกมะละกอด้วยมะฮุ่งนะคะเนาะ
ค่ะ
ปลูกมะฮุ่งปลูก ผักอีตูตะไคร้นะคะ เอ้ยอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ ไปแล้วรถจะมา ปลูกต้นกล้วยหอมทองนะคะเนาะ ไป นี่ก็คือต้นยางนะคะยางพารา ปลูกข่าด้วยค่ะปลูกข่าปลูกหยังนะคะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะสำหรับแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ มีต้นแคด้วยค่ะ ดอกแคนะคะเวลาเขาสิหนึ่งปลาเขาก็ไปเก็บนี่ค่ะดอกแค อยู่ที่นี่บางครั้งก็ไม่ได้มันไกลตลาดนะคะเพื่อนๆเราก็มีใช้เก็บกินนะคะตาม ที่เราปลูกไว้นะคะมีหมักพริกค่ะมียานางเดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งต้นยานางนะจ๊ะ ไปดูต้นใบยานาง ออกหมากเลยเด้ค่ะ ใบยานางมีหมากด้วยนั่นไงคะ หมากใบยานางหมากสีแดงๆนะคะ หมากแดงๆ เป็นตาแสบบ่ค่ะ หมากเพิ่นสีแดงๆเนาะ หมากแดงๆเป็นตาแสบเนาะคือจังแต่มันก็จะอาจจะแม่ติ๋มบ่เคยกินดอกค่ะเนาะ จักสิกินได้หรือบ่ได้บ่เคยกินมัน ขึ้นไปสูงๆก็มีนะคะพุ่นใบยานาง นี่เพื่อนๆดูหมาก ใบยานางสิคะเพื่อนๆนั่นค่ะ นี่ไง หมากเขาจะอยู่สูงๆ แม่ติ๋มกับหัวกระปุกยานางเพิ่งเห็นนะคะเนาะบ่เคยเห็นจ้าแต่หมากยานางค่ะหมากมัน เป็นหน่วยสีแดงๆนี่สิล่ะค่ะ ถ้าบ่ปลูกก็บ่รู้ว่าหมากใบยานางมีหมาก ปลูกพริกนะคะปลูกพริกยังกิน สดชื่นนะคะเฮ้ยหยุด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  โอ้ยยายต่อย โอ้ย อันนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากขอบคุณและก็ฝาก กดติดตามแม่ติ๋มด้วยนะคะถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์แม่ติ๋มนำด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า